สวัสดีครับผม พบกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับผมกับวิถีอยู่ไฮอยู่หน้าอีกแล้วกับทีมงานซอยตัวเองแม่นอยู่บ่เซฟ
ครับสวัสดีครับ
บื้อน่ารักจังเลยเฮ็ดหยังเซฟบัดนี้
ชิมตับหวานครับ
โอ้โอ้น้ำไม้ไผ่ครับผม ฮึบ ซีมตับหวาน โอ้ดังอึกเลย ฮึบ โอ้เบิ้ลเลยเบิ้ลเลยเซฟ โอ้น้ำลายแตกแล้วผม
ขอท่าอยู่ครับ
ขอทายอยู่ท่านฮึบ <laughs>
สุดยอด
ทำได้ไงเนี่ย นี่ครับ
ใหม่ๆสุด
สดอีกทีครับผม เพื่อเอาขาไม่ไหมผมเลยไปขอ น้ำกระเจียวมาจากโลนึงเครื่องโลนี่แหละ อือหวาน อืม จัดไป ฮึบ อืม เออแม่นของเพิ่นอยู่เว้ย เบิ่นอีก เบิ่นอีก <laughs>
ไม่ไม่อ่ะ
แต่เต้นนี่สิครับผม
ไม่แม่ เฮ้ยมาแม่ แม่ก็ถุงเอวแม่ จงไว้ให้อยู่นี่ แม่แม่แม่
อืมหวาน
มึงอยู่ยังไงอีก โอ้ย
อืม เดี๋ยวจัง เอาไหม เสียบเลย
หืมวันนี้กินดอกต้น
ฮึบอืม นี่ครับนี่ ก่อนที่เฮ็ดแนวอยู่ในกินครับมีหนึ่งข้าวโพดผมด้วยครับ อุ้ย อุ้ย ร้อนจังเลย ครับหนึ่งข้าวโพดเหลืองครับผม
ต้องขาใส่อยู่นะแบบกินหอม
อืม โอ้ ครับมี ก็ตะบาดอีกแล้วครับเมื่อนี้แต่จะกินซุกพุ่นละแต่ว่า ถ้ามัน
กินที่ดิบข้าวโพด
ดิบหลายก็บ่ดี
เทซี่เข้ากันไป
ครับหนึ่งเขาเรียบร้อยครับผม หนึ่งเขาก็เรียบร้อย ตาเบิ่งหนึ่งข้าวโพดก็เรียบร้อยครับผม ครับ ตอนนี้ครับแบบ รวนแบบใหม่ครับผม รวนตับหวาน แบบเขาเอิ้นรวนบ่แม่นก้อยดอกเอิ้นรวน รวนตับหวานครับผม นี่ไง
ผงนัว
อืม
คนตายเรียกอยู่กันเขาด้วยเนาะ
หยุด
จ้า
เพื่อนนี่พี่น้องพวกกัน ไปบ้านเพื่อนไป ป้าไปป้ามื้อนี่ มื้อนี้ไม่ใส่เว้นโอ้เรื่องคิววนเขาบ้านรถบัส
บอกเขาสอนแล้วเนาะ
ซีมึงกันไหนมันแสบบ่ มันเขาก็ใส่ยิบนี่
บ่แม่นใส่จานใส่จาน เต็มติ๊บแล้ว
เดี๋ยวหากัน โอ้นี่ใส่ยังนี่ไง น้ำมันบ่เหี่ย
ใส่
นี่เนาะ ลงมันเลยวัน
ร่วนตับหวานครับผม ลวกผักบุ้ง ตำบักหุ่ง เอาเลย กับหนึ่งเขาห่อนๆครับผม
ได้ต้นคายวะ
ครับ อันนี้ไม่ได้ก้อยตับหวานครับร่วนตับหวาน ตำบักหุ่ง อันนี้สดๆก็มีครับผม จัดไป ที่ที่จริงว่าที่ต้มซั่วกบครับผมเอาเมนูซ้ำนี้ละ ได้การแล้ว
เดี๋ยวเยี่ยง โอ้
อืมเขาเล่น
จัดเลย
อืม
โอ้เสียบกิน สดๆไปเลยครับผม
ทางตับดิบเอามาตับสุกมันว่า
อืม อืม
หน่วยไก่
เสียบไปกินไหม อืม
ไม่มันจางคือเค็ม เห็นไหม จางหรือเค็ม
อืม
เล่น
อืม
อืม
ห่อนตัวข้าวร้อนๆเนาะหนึ่งข้าวเหนียวไหมเนาะ
อ๋อตำหูมันเผ็ดเข้ากัน เนาะ ไอ้ดาบานเหมือน
อืม ตำบักหุ่งกับ ลวกผักบุ้งครับผม อืม เข้ากันครับ
เขาฮ้อนเลย
อืม
อืม พักมันบำรุงสายตา
อืม
เมื่อคืนนี่ก็เจ้าย่างสองคนย่างไก่มาค่อยบอก กบนี่ เขาไปห้องย่างรุ่นหมูแบบนี้ก็เจ้าไก่มาเบิดล่ะ
อืม
ตัวเมียย่างนั่งกูขางเนี่ยเตียบเตียบอยู่โอ้ กูบ่เห็นว่าซั่นอะไรกันเลยตั้งแต่กาตั้งแต่ไอ้ดำเนาะ
อืม
มันหาวเบาอ่ะ
เฮ้ยกูเขาแย่งกูจักให้เลี้ยวเนาะ มึงมึงรักบ่เห็นไหม พวกเจ้าย่างไก่ไม่อยู่สองคนว่ะ
อืม ตัว
อันห้องปลาเนี่ย ห้องปลาเขาใหญ่
หรือไปไหนอ่ะ
กินบ่อยู่นี่ก็อิ่มไหม
อืมทำเนาะ
เผ็ดนี่แล้วเอ้ยงอนเข้ากันเลย
อืม ว่าจะสอนเอา
เฮ็ดน้ำใส่ความมันนัว
อืม
ปลาควบ ขึ้น ได้ห้อยปลา
การหาประกบเนี่ย
มันด่ามึงลงไปแล้ว
นี่เอ้านี่
หัวมันมันวีวีเห็นบ่นอนนี่
อืม นะครับอาทิตย์
นอนเป่าแม่นบ่
อืมเจ็บ มาของสด
เกี่ยวเบิด
อืมแก้วเบิด อึ๊บอืม